สิ่งที่คุณคิดหวังไว้จะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็เป็น Random อีกหนึ่งคลิปนะสำหรับผู้ที่ มีเรื่องใดก็ตามที่กำลังนึกอยู่ในใจหวังไว้ในใจตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ สิ่งนั้นมาสมหวังเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดไปด้วยกันว่ามันคืออะไรนะคะ มา ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้กับไพ่เราด้วยเนาะขอให้ทุกอย่าง จงเปิดเผยในคลิปนี้นะคะ สิ่งที่เราคิดหวังไว้จะเป็นยังไงคะ ทุกคนมี หวังไว้ในใจตอนนี้เนาะน่าจะมีแหละถึงมาเจอคลิปนี้นะคะ ว้าว สบายสบายค่ะ สวยมากเลย ชิลๆค่ะ สบายสบายคุณอยากสะดวกสบาย คุณอยาก luxury คุณอยาก แบบคุณอยากชิลอะค่ะอยากมีชีวิตที่สะดวกสบายนั่นแหละเนาะ อยากอยู่ในพื้นที่ที่มันมีทั้งความสบายใจ แล้วก็สบายสุขกายสบายใจอะประมาณนั้น พลังงานนี้ของคุณเนี่ย มาดูซิคิดอะไรอีก คุณกำลังปรับจูนกับบางอย่าง นะคะ จะใช่อย่างที่หมอโบคิดหรือเปล่านะ บางคนไม่เหมือนกัน คุณกำลัง ปรับจูนกับบางอย่างนะคะ หรือคุณเตรียมความพร้อมกับบางอย่างนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่สถานที่ใหม่ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์นะคะ คุณได้มีการปรับจูน การเตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็เหมือนพร้อมกับบางอย่างแล้วนะคะ สิ่งที่คุณแบบคิดหวังไว้อะมันเป็นสิ่งที่คุณเตรียมตัวไว้ เตรียมตัวไว้รอ ไม่ว่าจะเป็นแผน นะคะ การวางแผนหรือว่าการวิเคราะห์ การคำนวณ หรือแม้แต่แบบวางแผนงานการก็ตามนะ เราจะเปิด5ใบเนาะ สิ่งที่คุณคิดหวังไว้ โอ้ ตะลุมบอลเหรอ ความวุ่นวาย นะคะ คุณอยากจะออกจากคำว่าความวุ่นวาย เรื่องที่มันจุกจิกนะคะ ไม่แปลกใจหรอก เพราะตอนแรกสิ่งที่คุณคิดหวังไว้ คุณอยากจะแบบ อยากสบายอะ เอาตรงๆนะ ใครก็อยากสบายนะคะ มาบอกเข้าใจ คุณอยากแบบมีความสุข คุณกำลังปรับจูน คุณกำลังเตรียมมือ เตรียมตัวแล้วนะคะ เตรียมตัวรับกับความพร้อม รับมือกับบางอย่าง นะคะ สิ่งนี้น่าจะเป็นคุณพยายามที่จะเคลียร์ความจุกจิก พยายามจะแบบเคลียร์ความเบื่อหน่ายหรือเรื่องราวที่มันวุ่นวายอะนะคะ ให้มันหลุดออกไป อีกหนึ่งใบสุดท้าย แน่วแน่ค่ะ สมาธิความแน่วแน่ต่างๆนานามองจากภาพแล้วอ่ะเหมือนคุณโฟกัส นะคะเหมือนคุณโฟกัสกับสิ่งนี้พอสมควร นะอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าการปรับตัวแล้วก็ใช้สมาธิเป็นอย่างมากรวมไปถึงการความมุ่งมั่น passion แรงบันดาลใจของคุณด้วยที่จะฝ่าฟันกับเรื่องจุกจิกจุกจิกหรือแม้แต่สิ่งที่คุณกำลังเตรียมความพร้อมนี้อยู่ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งที่คุณคิดหวังไว้นี้จะสมหวังหรือเปล่า สิ่งที่คุณคิดหวังไว้นี้จะสมหวังไหมเนาะ ว้าว Seven of Cups ค่ะ ไม่ว่าคุณคิดหวังอะไรนะคะคุณกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม คุณได้รับการ support ค่ะ Six of Cups ไม่ใช่ Seven of Cups คุณได้รับการ support คุณจะได้รับความช่วยเหลือกับสิ่งที่คุณคิดหวังไว้ ไม่ว่าคุณกังวลว่าเฮ้ยมันจะยากหรือเปล่าฉันจะได้รับความช่วยเหลือไหมทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดีไหมมันจะนั่นไหมคุณได้รับความช่วยเหลือแน่นอนโดยเฉพาะ การดูแล take care จากใครสักคนนะคะให้คุณได้แบบว่า สบายอ่ะ มีมือเครื่องมือเข้ามาช่วยทุ่นแรง โอ้โห Ten of Cups ค่ะ นะคะ Ten of Cups คือมันเป็นความสุข บางคนถ้าคุณกำลังปรับตัวปรับจูนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวที่อยู่ที่อาศัยทุกอย่างจะดีรวมไปถึงความสุขความสำเร็จมันเกิดขึ้นนะคะกับสิ่งที่คุณกำลังปรับอยู่นะคะสิ่งที่คุณคิดหวังไว้ มาดูความพร้อมของคุณนะคะ หลายคนนะคะกำลังเตรียมพร้อมในเรื่องของเงิน ใช่ไหมคุณจะเจอทางออกในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะหรือ คุณจะเจอแนวทางนะคะในเรื่องของการหาเงินมันมีคำว่าพร้อมเข้ามาดังนั้นบางคนจะเตรียมตัวในเรื่องของการเงินนะคะคุณจะเจอหนทางไม่ว่าคุณจะคิดหาเงินหรืออะไรก็ตามนะคะคุณพร้อมแล้วจักรวาลเปิดทางให้คุณแล้วนะคะให้คุณได้มีโอกาสในเรื่องของการลงมือทำหรือว่าการหาเงินได้ นะมาดูเรื่องวุ่นวายจะหายไปจากเราหรือเปล่า เรื่องวุ่นวายหายไปแน่นอนนะคะอันนี้คือ คอมฟอร์ตขึ้นมาคุณจะปลอดภัยนะคะ คุณที่กำลังจัดการปัญหาหรือวางแผนหรือว่าทำงานหรือทำอะไรต่างๆนานาคุณจะแก้ไขปัญหาได้ปัญหาอะไรที่ยุ่งวุ่นวายแล้วคุณแบบ สิ่งที่หวังไว้ฉันอยากให้เรื่องนี้หายไปมันจะ ได้อย่างใจนึกนะคะแต่เรื่องเงินเนี่ยก็จะเจอทางออกนะคะรวมไปถึงสิ่งที่คุณแบบ อยากมีคนมาช่วยเหลือหรืออะไร support แล้วก็อยากมีความสุขมันได้แน่นอนขอหนึ่งใบสุดท้ายกับคำว่าแน่วแน่ของคุณนะ ว้าว The World เข้ามาเลย Angel of Success นะคะ มาประกบใบนี้ อันนี้จะไม่มี timing แต่ละคนคิดหวังไม่เหมือนกัน เอาแหละความแน่วแน่ของคุณนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่มุ่งหวังอยู่นะคะ The World มาบอก ยังไงยังไงคุณก็จะสำเร็จ 100% ค่ะ นางฟ้าออกมาบอกคุณเลยว่า อย่าเขาเรียกอะไรนะ อย่าหยุดยั้งนะคะ มีความแน่วแน่ต่อไปนะคะ คุณจะประสบกับความสำเร็จแน่นอนกับสิ่งที่คุณหวังไว้ค่ะ สาธุ ใครที่พบที่เจอคลิปนี้ไม่ว่าคุณหวังอะไร ก็ขอให้สมหวังดังไพ่บอกนะคะ เป็นไพ่ที่ positive มากๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ยืนยันดวงดีของคุณไปกับสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ กับผลลัพธ์ดีๆนี้ด้วย love ๆค่ะ